กราสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กทุเด็ดด้วยนะครับวันนี้นะฮะเราจะไปพูดกันถึงเรื่องของความสัมพันธ์ของวงแบ็คพิงค์ละกันนะครับว่ารักกันมากแค่ไหนนะฮะโดยมีสมาชิกท่านหนึ่งนะได้ตั้งหัวข้อเกี่ยวกับว่าแบ็คพิงค์รักกันมากแค่ไหนแบ็คพิงค์รักกันแค่ไหนติดตามมาได้4ี่ถึงหเดือนอย่างเห็นการแสดงความรัการการดูแลและความมั่นใจในตัวเมมเบอร์ในวง บางทีเห็นบ้างแต่อยากเห็นในมุมอื่นออีกอยากเห็นตั้งแต่เดบิวต์จนถึงปัจจุบันเลยนะฮะไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นบ้างแล้วกันนะครับผมความคิดเห็นที่หนึ่งได้ตอบกลับว่าเมมเบอร์ทั้ง4คน mm hmm. เป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันรักกันแบบพี่สาวน้องสาวแบบเพื่อนถ้าอยากเห็นแบ็คพิงค์ในมุมอื่นๆหรือมุมที่แตกต่างจากบนเวทีแนะนําให้ดูแบ็คพิงค์เฮาส์กับแบ็คพิงค์ไดอารี่มุมที่ไม่เคยเห็นได้เห็นอย่างแน่นอน ความเกี่ยที่นะครับผมวงนี้คลิปเบื้องหลังน้อยมากๆถึงจะมีแบ็คพิงเฮาส์หรือไดอลลี่ก็เถอะเมื่อเทียบกับวงอื่นมันจะมีช่วงโมเมนต์ให้เห็นเยอะวงนี้เป็นวงที่ถ้าอยากรู้อะไรรอฟังจากปากเปมเบอรออย่างเดียวซึ่งพูดบ่อยอยู่นะว่ารักกันแบบครอบครัวไปแล้วนะฮะผมขออธิบายเพิ่มแล้วกันเขาอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เป็นเด็กฝึกน่าจะเกือบ10ปีแล้วตั้งแต่ค่ายยังไม่มีอะไรให้พวกเขาแม้แต่ความหวัง ถอดใจไปไม่รู้กี่รอบครอบครัวบอกไม่ไหวให้กลับบ้านมานี่ก็น่าจะกดดันพอสมควรแต่เขาก็สู้ด้วยกันมาจนถึงทุกวันนี้ได้เดบิวท์ทะเลาะกันแกล้งกันทีบกันแต่ไม่ทิ้งกันให้กําลังใจกันเก่งคนนอกจะมองยังไงผมไม่รู้แต่นี่คือสิ่งที่ผมเห็นผมติดตามมาตั้งแต่น้องเดบิวความคิดเห็งที่3นะครับอยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็กๆตอนโตกันหมดแล้วนะครับอยู่กันมาเกือบสิบปีได้คงจะรักกันมาก เพราะแต่ละคนบอกว่าอยู่กันมากกว่าครอบครัวอีกที่สําคัญพ่อแม่ของทุกคนก็สนิทกันครับปกติคนที่สนิทกันเต็มที่ก็ไปหากันบ่อยๆแต่นี่อยู่ด้วยกันฝ่าอุปสรรคมาด้วยกันชอบที่จีซูจะคอยเป็นห่วงลิซเวลาที่มีวันหยุดยาวๆแล้วจีซูกลับไปบ้านลิซต้องอยู่หอคนเดียวจีซูจะกลับก่อนวันน่งเพื่ออยู่เป็นเพื่อนลิซเข้าใจว่าน้องขี้กลัวผีมากบางครั้งถึงพาลิซกลับบ้านไปด้วยก็มีอีกอย่างที่สังเกตง่ายๆคือไม่ใช่แค่เมมเบอร์ที่สนิทกัน แต่ญาติของเมมเบอร์ก็เจอกันบ่อยๆความคิดเห็นต่อมาด้วยกันนะครับผมขอพูดถึงลิซูเอาจริงสองคนนี้ดูเป็นพี่น้องทแท้ๆกันมากโรเซ่ว่าเวลาอยู่ด้วยกันเหมือนสองคนนี้เป็นตัวของตัวเองมากๆชอบรอยยิ้มและสายตาเวลาพี่ซูมองลิซตอนเป็นเทนนี่ลิซไม่รู้ไปไหนพอพี่ๆกลับไปที่บ้านกันหมดพี่ซูก็พาลิซไปที่บ้านด้วยคือน่ารักจริงๆนะแต่ถ้าพูดถึงแบคพิงเขาคือครอบครัวกัน,กนสนิทกันมากๆ ความคิดท <problems> <the podría no S 1> <t ries> ี่ผ่านมาก็ตอบไปหมดแล้วงั้นผมขอตอบอีกเรื่องถ้าเข้าใจไม่ผิดเด็กฝึกค่ายวาจีจะไม่เหมือนค่ายอื่นเด็กค่ายนี้จะอยู่กันเป็นทีมตั้งแต่ก่อนเดย์ถ้าได้ดีก็ได้ดีทั้งทีมถ้าไม่ได้ดีก็ไม่ได้ดีทั้งทีมดังนั้นพวกเขาจะไม่เคยมองกันว่าเป็นคู่แข่งพวกเขาต้องคอยสนับสนุนกันแล้วช่วยเหลือกันแน่นอนผ่านอะไรมากันบ้างก็ไม่รู้เราคิดว่าแบ็คพิงค์เป็นวงที่อบอุ่นมากเลยให้อารมณ์แบบครอบครัวมากๆนะฮะ ไปต่อนอีกน่านความคิ่เห็นดีละกันนะครับผมอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆมาจากต่างบ้านต่างเมืองค่ายเลียงแล้วว่าฝีมือดีและสามารถเข้ากันได้ดีมันไม่ง่ายเลยนะกลุ่มผู้หญิงที่จะอยู่ร่วมกันกินนอนเรียนฝึกมาเป็นเวลาหลายๆปีมากเราว่าน้องๆเราเด็กเชนนี่คงผ่านช่วงปรับตัวมันไส้กันทะเลาะบ,บอกแวง้งกอนกันโกรธกันมา,มามากมายรวมถึงกฎระเบียบมากมายที่ต้องทําตามซึ่งทั้ง4คนผ่านร่วมกันมาได้ จนมันเป็นความเคยชินที่จะมีกัน4ี่คนมาตลอดจนถึงทุกวันนี้เราเชื่อว่าสสาวรักกันผูกพันกันจริงๆรวมถึงครอบครัวของาสาวก็คุ้นเคยกันดีด้วยนะฮะสี่สาวดูสนิทสนมกันเป็นครอบครัวจริงๆนะถ้าดูไม่ออกลองคิดง่ายๆจากเหตุการณ์เร็วๆนี้ละกันครับที่มีข่าวที่ว่าพี่ชายจีซูแต่างงานไม่เพียงแค่เมมเบอร์อีก3สาวไปร่วมแสดงความยินดีในงานด้วยพ่อแม่ของเมมเบอร์ยังไปร่วมงานด้วยเลย คิดว่ากระทั่งครอบครัวทั้ง4ก็คงคุ้นเคยสนิทสนมกันด้วยนะครับอีด้านความคิทหนึ่งลแล้วกันนะครับผมวงนี้ยิ่งกว่าสนิทอีกนะเรียกว่าเป็นครอบครัวเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตกันและกันมาดีกว่านะฮะเพราะอยู่กันมาตั้งแต่เดบิวต์ผ่านช่วงเวลาต่างๆทั้งสุขเศร้าเหงาซึ้งกันมาขนาดนี้ตั้งแต่เป็นเด็กฝึกจนมาเป็นเกิร์กรุป๊ปที่ประสบความสําเร็จแต่มิตรภาพของทุกคนก็ยังคงเหมือนเดิมเสมอไม่เปลี่ยนแปลงยังเป็นเจ้าสี่ก้อนที่น่ารัก เรารักวงนี้เพราะสิ่งนี้แหละนะฮะถามว่าสนิทกันระดับไหนใช้หลอดร่วมกันถีบกันเรื่องจ๊บผอมแก้มเป็นเรื่องปกติและอื่นๆเวลาอยู่ด้วยกันมักจะไม่เหลือภาพความเป็น,นดอดนลสวยๆน่ารักนา่กนารักเลยกลายเป็นคนบ้ากลุ่มหนึ่งดีๆนี่เองแม้แต่ในคอนตัวเองก็ตามเรื่องการแข่งกันในวงไม่มีมีแต่คอยสนับสนุนซึ่งกันและกันใครออกงานเดียวที่เหลือจะคอยไปแห่ปากเชียร์ไปให้กําลังใจตลอดเรื่องแห่ปากมีคนเดียวนะฮะ ในเกาหลีจีซูคอยสอนภาษาลิซ่าทุกวันนี้ก็ยังสอนอยู่หมดด้วยนะฮะในต่างประเทศเจนนี่โรเซ่คอยสนับสนุนให้ลิซ่าพูดอังกฤษและลิซ่าจะยุให้จีซูพูดอีกทีนึงในการให้สัมภาษณ์สมาชิกแต่ละคนมักจะอวยเพื่อนๆอ,อยู่เสมอเจนนี่มักชมลิซ่าอยู่เสมอว่าเก่งมากๆในทุกๆเรื่องส่วนลิซ่าก็ชมว่าเจนนี่เซ็กซี่มากๆนะฮะยิ่งติดตามวงนี้จะยิ่งเห็นว่าพวกเธออยากประสบความสําเร็จไปด้วยกันเพราะพวกเธอพยายามมาด้วยกันมากๆ ทั้งช่วงระยะเวลาเทนนี่ที่แสนยาวนานและไม่รู้จะมีวันไดเดบิวหรือเปล่าพวกเธอล้วนอาศัยกันและกันและเป็นกำลังใจให้สู้ต่อแม้กระทั่งได้ดีแล้วก็ยังมีช่วงเวลาโดนนองอีกเป็นปีๆก็จะเป็นแบ็คพิงในวันนี้มันไม่ง่ายเลยจริงๆดังนั้นพวกเธอจริงรักและห่วงแหนกันและกันมากๆครับความเห็นต่อมาแล้วกันนะครับผมแม็กพิงนี่คือยอมทิ้งชีวิตช่วงวัยรุ่นเพื่อแลกกับการมีโอกาสตามความฝันกันเลยไม่มีอะไรการันตีความสําเร็จ มีแต่ความมุ่งมั่นตั้งใจฝึกกันแทบทุกวันสอบทุกสัปดาห์โดนด่าโดนกดดันทนสู้กันมาตั้งห้าหกปีกินนอนด้วยกันเจอหน้ากันแทบทุกวันยังไม่นับว่ามีเด็กฝึกหัดมากมายก็เพื่อนเพื่อนกันทั้งนั้นเข้ามาฝึกแล้วออกไปไม่รู้ตั้งกี่คนเด็กๆมันต้องมีกำลังใจสู้ร่วมกันแค่ไหนถึงจะผ่านมันมาได้ลองคิดดูถ้าเป็นเราเราจะสนิทกับเพื่อนกลุ่มนี้มากแค่ไหนเราว่ามันสนิทกันมากจริงๆรักกันห่วงกันเหมือนครอบครัว เวลามีปัญหาก็คอยปกป้องกันพิสูเคยทำหน้าดุดเบยดูคลิปสนามบินแล้วฝรั่งเดินฝ่าอากาศมาใกล้ๆเจนนี่มัง้งถ้าจะไม่ผิดคือดูห่วงใหญ่กันดีเราว่าวงคนน้อยยิ่งสนิทกันหมดวงเก่าที่เราชอบยังออกแนวสนิทเป็นคู่ๆพองหมดสัญญาเหมือนเหลือที่นัดเจกันเรื่อยๆจริงๆคู่เดียวแต่เด็กวายจีตั้งแต่รุ่นก่อนจนแบ็คพิค์ให้ฟีลเข้าครัวมากเราถึงชอบวงนี้มักเดยดูซุกซนแต่ก็เข้ากันได้พี่ๆใหญ่ก็ชอบเจอน้องแกล้งแต่ทุคกคนก็เชื่อฟัง ความเห็นต่อมายแล้วกันนะครับผมเป็นวงที่ชอบพูดกันเองบ่อยมากๆว่าพวกเขาโตกันมาเหมือนพี่เหมือนน้องปัจจุบันก็ยังอยู่หอด้วยกันอยู่ตั้งแต่เป็นเทนเนี่จนเดบิวต์มาด่วม3ปีแล้วก็ยังอยู่ด้วยกันรักมากขนาดไหนไม่รู้แต่ผูกพันกันจนฝั่งรากเลือกอะ่ะชัวร์แน่ๆนะฮะคือตั้งแต่ติดตามพวกนางมาตั้งแต่ยังไม่เดีจนถึงทุกงวันนี้รู้สึกรักเด็กๆทั้ง4ี่มากๆเหมือนโชคชะตาให้เด็กทั้ง4ี่มาเจอกัน จร,จริงๆเด็กทั้งสดูนักกันมากมากจนคิดว่าไม่ใช่ความรักของเมมเบอร์ทั่วไปแต่เหมือนความรักของคนในครอบครัวเหมือน4ี่พี่น้องพ่อแม่เดียวกันนำบรรล็องเพลงด้วยกันทุกคนคิดเหมือนเราไหมนะฮะความคิดเห็นต่อมาด้วยกันนะครับผมจะไม่นักกันมากได้ยังไงล่ะครับเหลือกันอยู่แค่นี้คงผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะออกแนวมองตาก็ดูแล้วล่ะครับผมชอบที่พักแชงตอบในช่องว่าฉันรักลิซ่ามากกว่าที่คุณคิดถ้ามองข้ามการชิปไปคุณจะเห็นคำว่าเพื่อน ส่วนจีซูดีกับน้องบ่อยที่สุดแต่ก็เอ็นดูน้องมากเช่นกันเจนนี่พี่แกจะดุเวลาน้องดื้อแต่ถ้าน้องไม่ดื้อพี่เขาก็จะน่ารักกลับมาตลอดบางคนอาจคิดว่าเจนกับลิสไม่ถูกกันผมว่าไม่ใช่น้องเจนนี่เลยครับคอยกำหลับเจ้าลิงลิสจอมซนแล้วก็รักน้องเหมือนกันแต่ด้วยบุคลิกที่เป็นคนนิ่งๆเลยทําให้คนเข้าใจผิดไปเองนะฮะเพราะมีเวลาอยู่ด้วยกันนานเลยสนิทกันแบบซีเลยเผื่พอพ่อแม่จะรู้จักกันด้วยแล้วก็ชอบความสัมพันธ์ของวงนี้นะ วามสมพัธ์แบบน่ารักมากๆส่วนหนึ่งเราว่ามาจากพี่ใหญ่เล่นกับน้องแบบไม่ถือตัวด้วยเลยทําให้สนิทกันมากๆปกติเห็นอะไลวงพี่ใหญ่ก็คือพี่ใหญ่เล่นได้แต่ไม่ใช่ขนาดนี้อีกนั่นความคิดเขีนอะแล้วกันนะครับผมอยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็กๆตอนนี้โตกันหมดแล้วอยู่กันมาเกือบ10ปีคงจะนั่งกันมากๆเพราะแต่ละคนบอกว่าอยู่กันมากกว่าครอบครัวเสียอีกนะฮะพอพูดถึงลิซ่าแล้วก็จีซูแล้วกัน เอาจริงสองคนนี้ดูเหมือนเป็นพี่น้องกันแท้ๆมากๆโรเซ่ว่าเวลาอยู่ด้วยกันสองคนนี้เหมือนเป็นตัวของตัวเองมากๆชอบรอยยิ้มและสายตาเวลาพิสูมองลิสต,ตอนเป็นเทนนี่ลิสไม่รู้ไปไหนพอพี่ๆกลับไปที่บ้านกันหมดอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆมาจากต่างบ้านต่างเมืองค่ายเลงเราว่าฝีมือดีและสามารถเข้ากันได้ดีมันไม่ง่ายเลยนะกลุ่มผู้หญิงที่จะอยู่ร่วมก,ก,กันกินนอนเรียนฝึกมาเป็นเวลาหลายๆปีมากๆเราว,ว่าน้องๆเหล่าเด็กเทนนี่คงผ่านช่วงปรับตัวมันไส้กันทะเลาะเบาแวง มงอนกันกดกันมามากมายรวมถึงกฎระเบียบมากมายที่ต้องทําตามซึ่งทั้ง4ี่คนผ่านร่วมกันมาได้จนมันเป็นความเคยชินที่จะมีกัน4ี่คนมาตลอดจนถึงทุกวันนี้ถ้าดูไม่ออกลองคิดง่ายๆจากเหตุการณ์เร็วๆนี้ละกันนะฮะอีจีซูแต่งงานนะครับพ่อแม่ของเมมเบอร์ยังไปร่วมงานด้วยเลยวงนี้ยิ่งกว่าสนิทกันอีกเรียกว่าเป็นครอบครัวเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตกของกันและกันซะมากกว่าเพราะอยู่กันมาตั้งแต่เดบิวผ่านช่วงเวลาต่างๆทั้งสุขเหงาเศร้าซึ้งกันมาขนาดนี้ ตั้งแต่เป็นเด็กฝึกจนมาเป็นเกิร์กรุ๊ปที่ประสบความสําเร็จนะฮะก็เป็นยังไงบ้างล่ะครับผมของหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับามาแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผมคลิปหน้าอยากห้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดซับ like, สไครต์ไว้ได้นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทําคลิปต่อๆไปด้วยละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ